สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ เมื่อกี้สัญญาณขาดหายไปนะคะ ตอนนี้ชิลไปไหนนะคะ มาอยู่ที่พอฟาร์ม เป็นฟาร์มเมลอนในจังหวัดนครนายกนะคะ มาดูบรรยากาศกันเลย นี่ก็เป็นแบบว่าฟาร์มที่ล้อมรอบด้วยภูเขานะคะ ฟาร์มบรรยากาศแบบว่าญี่ปุ่นมากๆ เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างในแล้วก็พาไปชมพูดพาไปชมเมนูของพอฟาร์ม แล้วก็พูดคุยกับคุณไหมกันค่ะ นี่เจอคุณไหมเจ้าของ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณไหม โอเค เป็นยังไงบ้างคะร้อนไหมคะวันนี้
โอ้ร้อนกำลังดีเลยค่ะ
โอเค อันนี้ก็เป็นฟาร์มเมลอนที่คุณไหมทำมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อย่างนั้นอันนี้พามาดูอาหารก่อนใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเรามาดูเมนูคร่าวๆของใหม่ก่อนตอนนี้ดีกว่าเนาะ
ค่ะ โอเค
ก็เมนูของใหม่ตอนนี้มันจะมีผลสดก่อนผลสดก็จะมีเมลอนนะคะอย่างพันธุ์นี้ก็จะเป็นชื่อว่าฮิเดโกะ
อือหือ ค่ะ ฮิเดโกะ
อ่าใช่ดูลายแป๊
อือหือ
บอ่าก็จะเป็นเมลอนเนื้อนุ่มนะคะ
ค่ะ
สีเขียวสีเขียวแล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือตัวนี้เป็นแตงโม
อือหือ อือหือ แตงโม
ใช่แตงโมเนื้อสีส้มนะคะ
อือหือ
อ่าอันนี้สำหรับกรณีผลสดเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เมอ่าเมลอนใหม่อ่ะมันจะมีอีกหลายสายพันธุ์มากเลย
อ่าฮะค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันไป
ค่ะ
พอลูกค้าที่มาเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยมารอบนี้อีกพันหนึ่งแล้วมารอบนี้อีกพันหนึ่งแล้วเนาะ
อืม อือหือ
อ่าแล้วก็มาดูเมนูของแบบเริ่มเป็นแบบกระตุ้นน้ำย่อยกันนิดนึงเนาะก็จะเป็นเรื่องของส้มตำ
อ่าฮะเริ่มจาก เฮ้ยส้มตำเมลอนเหรอคะ
โอ้ ใช่ส้มตำเมลอนค่ะ
ส้มตำเมลอนอืม
ซึ่งที่นี่เราก็จะเสิร์ฟคู่กับผักที่เรามีซึ่งแบบมีปลูกผักสลัดมีปลูกกระเจี๊ยบ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็คือยอดกระเจี๊ยบ
อันนี้คือยอด ยอดกระเจี๊ยบ อ๋อเพิ่งเคยเห็นยอดนี่คือยอดกระเจี๊ยบนะคะ
ใช่เอาไว้ทานใช่เอาไว้ทานคู่กันกับส้มตำเนาะ
อ่าฮะ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยส้มตำมันเป็นของเผ็ดเราก็ควรจะมีของที่แบบทานแล้วแก้เผ็ดได้บ้างก็จะเป็นแครอทโล
ค่ะ อือหือ แครอทโลอ่าฮะ
อ่าใช่ที่นี่เราจะเสิร์ฟคู่กันกับน้ำสลัดพริกไทยดำนะคะ
ค่ะอันนี้แครอทเราทำเองด้วยใช่ไหมคะ
อ่าตัวแครอทใหม่ไม่ได้ทำเองแต่ว่าก็คือผักสลัดเราใช้เองแต่เนื่องจากว่าหมายมองว่าแครอทเนี่ยมันดูเป็นแบบมันเป็นสุขภาพแล้วมันก็ทานไป texture มันก็มีรสกรอบมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็กินอร่อยเนาะ
อ่าฮะ ตัว อืม ค่ะ อือหือ อืมโอเค
อ่าแล้วสุดท้ายก็จะเป็นขนมตัวนี้ก็จะเป็นเมนูเปิดใหม่ชื่อว่าเมลอนเยลลี่
อ่าฮะ เมลอนเยลลี่
ใช
อื่ ม
อืม
น่ากินมากเลย
เนาะ ใช่ใช่
อื
อืม
ม โอเค
อืมอ่า
อย่างนั้นเดี๋ยวขอเข้าไปดูข้างใน
ได้
กันค่ะว่ามันหน้าเมหน้าตาเมลอนมันจะเป็นยังไงบ้าง
ได้ อันนี้ก็
นี่ฟาร์ม
ยินดีต้อนรับค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเมลอนของเราเนี่ยเราปลูกก็คือปลูกทีละครึ่งโรงเรือน
ค่ะ อือหือ
อ่าซึ่งโรงเรือนนี้เขาก็จะมีสองพันธุ์ก็คือมีแสนหวาน
ค่ะ
อ่ากับอีกพันธุ์หนึ่งคือจันฉาย
แสนหวาน กับ
อ่า
จันฉาย
ใช
อืมเมลอนนี้เป็นพันธุ์ของที่ไหนอะคะ
่ เป็นพันธุ์ในเมืองไทยทั้งหมดค่ะที่นี่
เป็นพันธุ์ในเมืองไทยทั้งหมด
ใช่ใช่
อืม
ก็เรามีนักปรับปรุงพันธุ์เนาะที่เราเราเราดีลกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เรามีพันธุ์ออกมาเรื่อยๆดังนั้นลูกค้าที่มาก็อาจจะเจอเฮ้ยทำไมอาทิตย์นี้เป็นอีกพันละอาทิตย์ถัดไปเป็นอีกพันละอ่าเพราะว่านี่แหละค่ะข้อดีของการที่เราปลูกเองขายเองและมีนักปรับปรุงพันธุ์ที่อยู่ในกลุ่มของเราเองอืม
โอเคค่ะ อือหือ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อยากให้อ่าพาไปชมข้างในเลยค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างเดินไปชมเลย
อ่า ได้ ปึ๊บอ่า
โอเค ค่ะ
แป๊บ ที่นี่ของใหม่ก็คือเราจะปลูกเมลอนในดินนะคะ
ค่ะ
ซึ่งดินที่เราปลูกเนี่ยก็เป็นดินดินที่เรามีอยู่จากเดิมแล้วเราก็มีการปรับปรุงพันธุ์
อือหือ
อ่าแล้วเราก็จะปลูกเมลอนที่เราใช้ก็คือเราจะใช้เก็บเมลอนหนึ่งลูกต่อหนึ่งต้นเท่านั้น
เก็บเมลอนหนึ่งลูกต่อหนึ่งต้นเท่านั้น
ใช่เห็นไหมคะหนึ่งลูกหนึ่งลูกลูกเดียวต่อต้นเดียวเท่านั้นก็คือ
ค่ะ อืม
ต้นหนึ่งอ่ะมีเมลอนได้หลายลูกแต่เราจะเลือกแค่ลูกเดียวเลือกลูกที่ดีที่สุดเพื่อทำน้ำหนักเขาให้ได้ลูกน้ำหนักดีที่สุดด้วยเหมือนกันอืม
ค่ะ อื ม แล้วอย่างนี้สีอันนี้สีอ่อนแล้วอันนี้คือ
อันนี้เป็นคนละพันธุ์ใช
มันคนละพันธุ์อ๋อดังนั้น่ลายมันก็จะคนละลายกันเลยใช่ไหมคะ
ถูกใช่ค่ะอย่างเงี้ยค่ะแสนหวานเขาก็จะเป็นเมลอนเหมือน texture เหมือนเมลอนญี่ปุ่นเลยเนาะ
อ่า ฮะค่ะ
ที่เป็นแบบผิวตาข่ายตัวนี้ข้างในเป็นสีส้ม
อืม อือหือ
อืมส่วนอันนี้จะเป็นผิวเรียบพอเขาสุกเดี๋ยวเขาจะเป็นสีทอง
อืม ค่ะ อื
อ่าเนื้อเขาก็จะเหมือนสาลี่อ่า
ม ค่ะอ่าฮะอันไหนหวานกว่ากันนะคะ
จริงๆความหวานของไหมที่เนี่ยเรามีมาตรฐานอยู่แล้วเวลาเราจะตัดอะค่ะก็คือสิบสี่
ค่ะ อือหือ
สิบสี่บิกขึ้นไป
อือหือ
เราจะมีเครื่องวัดความหวาน
อื
อ่าถ้าเกิดมันหวานผ่านเราค่อยตัดถ้าหวานไม่ผ่านก็ยังไม่ตัดขาย
ม ค่ะ
หรือว่าถ้าบางครั้งลูกค้ามาวันธรรมดาอยากจะตัดเองเราก็พาเข้ามาตัดเองเลยค่ะ
อืมอย่างนี้เดินชมข้างในว่ามีอะไรบ้างโอเค
อื มอือฮึ ได้ ได้
อันนี้คือเป็นอายุประมาณเท่าไหร่อะคะ
อ่าอายุการเก็บเกี่ยวจริงๆมันอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบห้าวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ เจ็ดสิบห้าวัน
ใช่ใช่
อืม อันนี้ประมาณกี่วันแล้วอะคะ
อันนี้น่าจะน่าจะสักสองสองเดือนหกสิบวันเกือบเกือบหกสิบอะค่ะ
อืมก็ใกล้แล้วใกล้ได้ทานแล้ว
ใช่ใช่ใช
อือ่หือ
ใกล้ใกล้ใกล้จะได้เก็บละอืมเพราะว่าดูจากแบบลักษณะการตัดแต่งแล้วอะไรเงี้ยน่าจะมีเริ่มการเริ่มมีการทำหวานด้วยการให้ปุ๋ยหวานก็คือโพแทสเซียมเข้าไปแล้วด้วยอืมอืมอืม
ค่ะ อือหือ อือหือ เวลาดูแลเมลอนนี่ดูแลยากไหมคะ
สำหรับหมายหมายว่ายากนะเพราะว่าเมลอนเนี่ยเขาเป็นพืชที่เขามีโรคเยอะมีหลายๆอย่างเยอะอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นการดูแลเราจะต้องใช้ความใส่ใจมากเป็นพิเศษ
อือหือ อือหือ ค่ะอืม
อืม โดยเฉพาะที่ตอนนี้ทางฟาร์มเราคือเราเน้นขายคุณภาพเป็นหลักอะเนาะ
ค่ะ
ดังนั้นพอคุณภาพที่ได้เนี่ยเราก็จะเน้นคือเมลอนเราถ้าไม่หวานจริงเราก็ไม่อยากขายเกรดเอละ
อือหืออืม
อืม เพราะมันก็จะเสียมูลค่าเนาะอืมอืมอืม
อืมโอเค แล้วกิจกรรมที่พอฟาร์มนี้มีอะไรบ้างอะคะคุณแม่
ก็ หลักๆของใหม่ที่นี่คืออย่างที่บอกว่าวันธรรมดาคุณสามารถเข้ามาตัดเมลอนได้
ค่ะ
ถ้าสามถ้ามันเป็นช่วงที่เราตัดเนาะ
อือหือ
แล้วก็สามารถ booking กิจกรรมหรือจองกิจกรรมก็คือเรื่องของการ
อือหือ
cooking class อยากทำอยากทำไอศครีมทานเอง
อือหือ อือหือ
อ่าอันนี้เราก็รับแต่ต้องจองก่อนล่วงหน้า
อ
อืมืแล้วก็มีเรื่องของการปลูกเมลอนซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราเซตไว้ทุกๆวันเสาร์ตอนสี่โมงเย็น
ม อืม ค่ะ
สามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่ตึกขายเลยว่าแบบเอ้ยอยากจะปลูกเมลอนวันนี้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็พอถึงเวลาปุ๊บเราก็จะพาลูกค้าเข้ามาปลูก
ค่ะ อื ม ค่ะ
เมื่อครบกำหนดที่เราจะเริ่มเริ่มที่เขาเริ่มติดลูกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะให้คุณเข้ามาเขียนลายได้เองด้วย
อือหือ เอาเขียนลายได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะก็คือคุณอยากเขียนอะไรถึงคนที่คุณรักที่อยู่เมลอนเนี่ยที่ลูกเมลอนเนี่ยคุณก็มาเขียนเลยแล้วถึงกำหนดตัดคุณก็มาตัดแล้วก็
ค่ะ อืม เอาไป
เอาไปให้เขา หรือว่าถ้าคุณยังไม่อยากมาตัดคุณจะสามารถบอกกับเราว่าเออถ้าครบกำหนดตัดแล้วความหวานผ่านแล้วส่งไปให้ผมหน่อย
อืม ค่ะ
แล้วเราก็มีการโอนเงินกันเนาะ
ก็ได้อืม
ใช่ได้เหมือนกัน เรามีบริการส่งให้อืม
ค่ะมีตัวอย่างเขียนลายไหมคะอยากเห็นจัง
โอ้โรงนี้ต้องต้องไปอีกโรงหนึ่งใช่ไป
อย่างนั้นเดี๋ยวไปอีกโรงโอเคคุณไหมพาไปอีกโรงนึงนะคะ
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ บรรยากาศดูญี่ปุ่นมากเลยนะคะคุณไหม
โอ้โห
อันนี้คือได้รับแรงบันดาลใจจาก ไหนไหมคะเวลาในการทำฟาร์มอะไรเงี้ยค่ะ
คือจริงๆก็ต้องบอกว่าเหตุผลที่เป็นเมลอนเพราะใหม่ชอบทานเมลอนเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็ตอนที่ทานครั้งแรกเนี่ย
อืม
ไปทานที่ญี่ปุ่น อ่า
อืม
ก็เลยทำให้แบบเป็นที่มาของการมาทำเมลอน
อืมเก็บเมลอนปลูกเมลอนโอเค
อืม ใช่ ใช่
นี่คือโรงที่สี่นะคะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะไปดูโรงที่มี
เราจะมาดูที่เขาเขียนลาย
เขียนลายบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
เนี่ยอยู่เป็นขาวๆอย่างนี้ค่ะ อ่า
โอเค
อันนี้น่าเฉอะแฉะหน่อยระวังนิดนึง
ค่ะ อันนี้คือพันธุ์อะไรนะคะ
อันนี้ชื่อพันธุ์คือฮิเดโกะค่ะ
ฮิเดโกะอ๋อ
ใช่แล้ว เดี๋ยวนะ นี่ไง เห็นไหม
นี่อ่านว่าแด่พี่จิ๋ม ของน้องใช่ไหมคะ
อ่าใช่ อันนี้ก็คือ อันนี้คือยังเขียนเราเขาลูกค้ามาเขียนไว้
อืม
แต่ว่าลายเนี่ยยังแตกไม่สุด
ค่ะ
เพราะว่าเห็นไหมคะว่าเมื่อกี้ที่เราดูลายตรงนู้นจะชัดกว่าตรงนี้เยอะเลยแล้วนี่ก็ยังมีร่องรอยของการแตกอยู่เลยเห็นไหม
อือฮึ ค่ะ อืม อ
คือืเขากำลังแตกอยู่ยังยังแตกลายไม่สุดอืม
ม ค่ะ
แต่ช่วงที่เราจะเริ่มเขียนลายก็คือช่วงนี้แหละค่ะ
ช่วงอายุประมาณ
อ่า หลังจากที่เราเริ่มคล้องลูก อันนี้คือเรียกว่าคล้องลูก
ของลูกอืม
หลังจากที่เราคล้องลูกไปแล้วสักประมาณสองสัปดาห์เราก็จะเริ่มเขียนลายได้
ค่ะ อื
อ่าแล้วพอเขาแตกจนหมดแล้วเราก็จะไม่เขียนแล้วนะคะเพราะถึงตอนนั้นก็จะไม่เป็นแผลให้เราเขียนได้แล้วเราออกมาเป็นลายแบบนี้แล้ว
ม ค่ะ อืม อืม อยากจะวาดเป็นคิตตี้หรืออยากจะวาดเป็นอะไรก็ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่แล้วอืม หรือว่าอย่างที่บอกอยากเขียนข้อความดีๆถึงคนที่คุณรักแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
อืม
โอเค
จ้า
ได้ อย่างนั้นเดี๋ยวเราออกไปดูชมข้างนอกบรรยากาศของฟาร์มกันนะคะ อันนี้เปิดทุกวันไหมคะ
อ่าของใหม่จริงๆที่นี่เราเปิดเกือบจะทุกวันค่ะ
ที่นี่
หยุดแค่วันพุธวันเดียว
ค่ะอืม
อืม แล้วก็เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเท่านั้นเอง
ค่ะอืม
ทีนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างค่ะ อย่างที่แม่บอกว่านอกจากมีเมลอนแล้วเราก็ยังมีแตงโม
ค่ะ อือหือ
มีฟักทองญี่ปุ่นด้วย อ่า เดี๋ยวเราลองไปดูกันไหม
อืม ได้ค่ะ
ปิดประตูก่อน
โอเคเดี๋ยวไปดูฟักทองญี่ปุ่นกันนะคะ
ได้ สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้จะเป็นโรงฟักทองญี่ปุ่นนะคะ ลกหน่อย อืด
โอ
อ่า
้
เราเข้าทางไหนดีเข้าทางนี้ดีกว่าอ่า
อันนี้ลูกค้าก็คือสามารถเข้ามาได้
ใช่เห็นไหม
ชมได้อ๋อกำลังออกลูกออกผลเหลืองเลยค่ะ
ใช่ค่ะใช่ ทีนี้ก็คือเราว่าเนี่ยค่ะจริงๆโรงเนี้ยใกล้จะเก็บเกี่ยวละแต่ว่า
อืม ค่ะ อ่าฮะ
เราก็ยังไม่เก็บค่ะรอจนโรงถัดไปที่เรากำลังปลูกอยู่เนี่ยมีลูกให้ลูกค้าไปถ่ายได้ก่อนเราก็จะ
อืม
ค่อยเก็บเกี่ยวผลผลิตโรงนี้
โอเค
อืมดังนั้นลูกค้าก็มาก็จะมีการ turn หมุนว่าเอ้ยมีนู่นมีนี่ไม่ให้ถ่ายอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราถัดไปที่เราจะเตรียมให้ถ่ายก็จะมีน้ำเต้าแตงกวาญี่ปุ่นแล้วก็มีถั่วฝักยาวที่ลูกค้าเข้าไปเก็บได้เองได้ด้วย
อืม ค่ะ อืม โอเค
เก็บกินจากต้นได้เลยเออ
อ่าฮะ อืม
อ่าไป
โอเค ต้องหมุดนิดนึง
ใช่ใช่ต้องวนนิดนึงเพราะว่า
โอเค
ใบมันดกมาก
ได้ค่ะเดี๋ยว บรรยายดูบรรยากาศนะคะ โอเคก็อยากให้คุณใหม่แนะนำว่าถ้าจะมาที่นี่เดินทางมายังไงอะค่ะ
ก็ที่นี่ของใหม่ต้องขออนุญาตแจ้งก่อนว่าค่อนข้างเดินทางลำบากนิดนึงเพราะว่า
ค่ะ
ฟาร์มเราอยู่ลึกค่ะแต่ฟาร์มใหม่อยู่ที่เส้นบ้านนานครนายกก็บ้านนาแก่งคอย
อ่าฮะ อือฮึ ค่ะ
อ่าก็คือพอวิ่งเข้ามาจนถึงอำเภอบ้านนาของนครนายกแล้วเนี่ย
อือฮึ
ก็เลยเอ่อเลี้ยวมาทางเส้นทางที่ไปแก่งคอยอะค่ะ
ค่ะ
ขับจากแยกตรงนั้นมาสักสิบโล
อือฮึ
จะเจอซุ้มประตูทางเข้าวัดห้วยสงคราม
ค่ะ
ก็เลี้ยวเข้ามาเลยแล้วเดี๋ยวจะมีป้ายบอกเป็นระยะระยะละ
โอเค
อืมจ้า
โอเคก็วันนี้ขอบคุณคุณใหม่มากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคแค่นี้ละวันนี้ก็จบแค่นี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวชิลไปไหน ไปชิมเมลอนก่อนนะคะสวัสดีค่ะ